สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ The Run In นะครับผม เส้นทางสู่แชมป์พรีเมียร์ลีก 2024 2023 ถึง 2024 นะครับ 3 ทีมนี่นะฮะที่จะคว้าแชมป์ยัง มาถึงวันนี้ ก็ยังหนีกันไม่ออกนะครับ 71 แต้ม 70 แต้มนะครับ แต่ตอนนี้ มันจะเทมาทางอาร์เซนอลน้อยหนึ่งแล้วเพราะว่า 6 นัดแรก 7 นัดแรก 6 นัดนะครับ เลื่อนไปแมตช์หนึ่งนะครับ ก็คือเลื่อนไปแมตช์หนึ่งก็คืออาร์เซนอลเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่า 2 ทีมนะครับ ก็คือ ชนะไปสัก5นะครับ เสมอแค่1นะครับ ไม่นับนัดที่เลื่อนนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับ ชนะ 4 เสมอ 2เช่นเดียวกันกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับชนะ 4 เสมอ 2 เช่นกันนะครับ ก็ทำให้ คะแนนจะเทมาทางอาร์เซนอลได้เปรียบอยู่ 1 คะแนนนะครับนำอยู่ ด้วยประตูลูกได้เสียนะครับนำอยู่เหนือตารางอยู่ตอนนี้ เป็นต่อด้วยลูกได้เสียประมาณ 9 ลูกนะครับ เหนือลิเวอร์พูลอยู่ส่วนคลิป 2 ก็คือ คะแนนนะครับ คะแนนตารางคะแนนแอดเอาลงไปแล้วแหละ อีกคลิปหนึ่งโอ้โหได้รับการตอบรับอย่าง สำหรับแอดถือว่ามหาศาลในช่องเล็กๆนะครับแอดจะเอาไปทำบุญนะครับ เงินที่ได้มาก็สบายใจได้ก็คือแอดจะเอาไปทำบุญ ก็$100แรกกว่าๆนะครับ ที่ได้เข้ามาเนี่ย ก็ขอแชร์ให้ฟังนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ แอดเอาไป บุญผ้าป่าเลยที่ แอดจำไม่ได้ว่าเขาเอาไปทำอะไรนะเป็นรถนักเรียนหรือเปล่า อยู่ที่บ้านเกิดแอดนะฮะ แถวแถวอำเภอพายุ บ้านพายุอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษที่ว่ายังต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่น รถส่งนักเรียนอะไรประมาณนี้ พอได้มาปั๊บนะครับ <laughs> เพื่อนแอดที่ไม่ได้เจอกันมาประมาณ 30 ปี 40 ปีแล้วแหละก็เรียนมันมาตั้งแต่เด็กนะเนาะ มันก็ไลน์มาโทรไลน์มาหาปั้งแล้วก็แอดก็โอนให้เลย <laughs> จำได้วันที่ 22 ประมาณเดือนธันวาหรืออะไรจะปีใหม่ก็โอนให้เลย เอาไปทำบุญนู่นนี่นั่นจัดเต็มเลยนั่นแหละโอ้ขอบคุณมากครับ FC ทุกท่าน แต่คงไม่มาลง สลิปอะไรหรอกเพราะว่าไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็เอาว่าด้วยใจก็คือ ส่วนหนึ่งแอดเอาไปทำอย่างนั้นจริง ๆ อะไรประมาณนี้ เนี่ย เป็น ดอลลาร์ที่2เนี่ย ก็จะไปทำบุญอะไรสร้างวัดสร้างโบสถ์อยู่ที่ชายแดนอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษอีกครับเดี๋ยวแอดกลับไปศรีสะเกษเนี่ยแอดก็จะโอนให้เขาเลยอะไรประมาณนี้ เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ ทุกๆท่านมีส่วนนะครับ มีส่วนนะครับ เข้ามากดดูคลิปของแอดเนี่ยได้บุญทุกคนนะครับ ได้บุญทุกคน อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งมันแอดเอาไป ช่วยเหลืออะไรอ่ะ อันนี้ ก็คือผู้ยากไร้อะไรประมาณนี้น้อยนึงอันนี้นะน้อยนึงแต่ว่าก็เป็นเงินอยู่พอสมควร ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณ 3-4 รอบ ก็จะพูดอย่างนี้แหละ <laughs> เอา แอดยังคงไม่เข้าเรื่องเข้าราวมากมายอ่ะเพราะว่ามันยังไม่ชัดเจนเลย The Run In นะฮะยังคู่ขี้สูสีดูดีกันอยู่นะครับนัดหน้านะครับอาร์เซนอลเนี่ย ต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า โอ้ยฟอร์มเข้าหน่อยเด้อแอสตันวิลล่าเนี่ยอยากให้สะดุดหน่อยอาร์เซนอล อาร์เตต้าของเขาแรงโอ้แอดชมเชยนะครับเพราะว่าเนี่ยมันอายุ42ห่างจากแอด10 ปีนะไหม แล้วก็มันฟูมฟับนักเตะมาตั้งแต่ ลองผิดลองถูกมาตั้งแต่ 2-3 ฤดูกาลเนาะ ตอนแรกๆก็ยังห่างอยู่นะกับลิเวอร์พูลเนี่ยดูเหมือนจะดีอะไรมาแต่ก็แพ้ลิเวอร์พูลอยู่ พอมาฤดูกาลนี้ <laughs> เปิดบ้านที่ลอนดอนถล่มลิเวอร์พูล 3-1 ก็ด้วยอายุอานามของนักเตะมันต่างกันแล้วอาร์เซนอลเนี่ย เขาจะ ไอตัวดาวรุ่งเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเขาดันขึ้นมาแล้วทีเนี้ยแล้วก็ซื้อมาเสริมด้วยแล้วเขาก็จะดันขึ้นมาเป็นตัวท็อปแล้วทีเนี้ยส่วนลิเวอร์พูลตัวท็อปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วก็จะเริ่มโรยลาลงเป็นสัจธรรม ของการแข่งขันนะครับก็ แอดไม่ได้คิดอะไรมากหรอกแอดแค่ว่า มันเป็นผลต่างจริงๆอะไรประมาณนี้ ลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซไม่น่าพลาดนะครับ ไม่น่าพลาดตั้งแต่นู่นแหละ จะไปว่ากันกับแมตช์สเปอร์นะฮะสเปอร์ก็ไม่น่าพลาดนะครับเพราะว่า มีโจทย์กันอยู่เสียแต้ม ไอ้ผู้ตัดสินหัวล้านมันยังอยู่ไอ้ฮูเปอร์มันยังอยู่ เห็นมันวิ่งตัดสินอยู่แม่งแอดยังจำฝังใจอยู่ ลูกที่ดีแอดยิงเข้าอย่างสุดสวยบอกว่าไม่เช็ค VR ไม่ใดๆทั้งสิ้นอะไรนะ เป่าไปแล้วเป่าไปแล้วอะไรประมาณนี้คล้ายๆกับ ราชบุรีนะฮะกับสุโขทัยเป่าไปแล้วไม่ต้องย้อนดูของเงี้ย ตามกฎมันก็ถูกของมันนั่นแหละ แต่ว่ามันเจ็บใจอ่ะมันเจ็บใจอ่ะไอ้เทียบโอ้ขออภัยพูดปากไม่ดีช่างมัน ขออภัย ก็หลุดๆไปหน่อยนะคนมันแค้น <laughs> แค้นด้วยความตลกนะครับแต่ให้แค้นแบบว่านู่นนี่นั่นไม่เอา แอดได้หัวเราะกับการที่อะไรฝ่ายตรงข้ามล้อบอลล้ออะไรน่ะนี่แหละแอดหัวเราะนั่งหัวเราะทั้งวันเลย แล้วก็มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งมั้งที่ใครเอามาลงเนี่ยอยู่แถวแถวดอนเมืองบ่ไลน์ไหม <laughs> ขับรถ ชนะตกรอบ 4-3 อะไรมาตอนเขี่ยตกลิเวอร์พูลตกรอบ 4-3 โอ้แอดขำน้ำหูน้ำตาไหลโอ้ <laughs> กันขนาดนี้แล้ว เป็นสีสันนะครับเป็นสีสัน แมนเชสเตอร์ซิตี้ เจอกับลูตันทาวน์ก็ไม่น่าพลาดดังนั้น มาลุ้นกันว่าอาร์เซนอลจะสะดุดกับแอสตันวิลล่าไหม ถ้าสะดุดก็งานก็จะเข้า ก็จะเข้าอาร์เซนอล ออกเสมอหรือแพ้อะไรเนี่ยงานก็จะเข้าอาร์เซนอลนะครับแต่ก็ จะมาเจอวูฟในแมตช์ต่อไป เจอวูฟในแมตช์เยือนเนี่ย วูฟแมงก็เอาอีกแล้วโอ้ พูดไม่เพราะ วูฟนี่ก็ทรงๆกับซุดอยู่นั่นแหละก็เอาอยู่นั่นแหละ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะมาเจอกับฟูแล่มก็ไม่น่าพลาด แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะมาเจอกับสเปอร์เนี่ย ก็ภาวนาให้สเปอร์นี่หยุดแมนซิให้ได้อะไรประมาณนี้เคยทำได้ก็ ขอให้ทำได้ต่อ แล้วก็ จะไปทรงๆกับทางอาร์เซนอลอีกเจอวูฟแล้วก็จะมาเจอไปเยือนสเปอร์อีกนะอาร์เซนอลเนี่ย อาร์เซนอลอาจจะหยุดตรงนี้ก็ได้ใครจะไปรู้ อะไรประมาณนี้แต่ลิเวอร์พูลอย่าไปหยุดกับเวสต์แฮมไม่น่าพลาดกับเวสต์แฮมไม่น่าพลาดหรอก ไม่น่าพลาด ดูทรงแล้วลิเวอร์พูลจะได้เปรียบนะนั่น ยาวๆไปนั่น แล้วก็ แมนซี3แมตช์แรกนี่จะงานสบายหน่อยนั่นแหละ แล้วก็มาเจอกับฟอเรสต์อะไรประมาณนี้นะเนี่ยคือ รายทางไทม์ไลน์ของทั้ง3ทีมนะครับให้รับชมได้เลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ เล่าไปเรื่อยครับ ทีนี้คะแนนนะครับตารางคะแนนเพิ่มเติมจะอยู่ที่คลิปที่2นะครับล่าสุดเลยครับ แอดต้องขอบคุณ น้องคนหนึ่งนะครับมาคอมเมนต์บอกว่าทำไมทำผีแดง <laughs> ผลต่างประตู <laughs> ผิดอีกแล้ว ผิดยังไงก็แจ้งกันมานะครับแจ้งกันมาเพราะว่าแอดไม่ก๊อปปี้ครับแอดถือว่านี่องค์ความรู้เลย ก็แอดจะไม่ก๊อปปี้เพจนู่นเพจนี่มาแล้วมาวางนะครับแอดเคยทำแล้วตอนสมัยทำ YouTube ใหม่ๆไม่ปังครับไม่ปังทำอย่างนั้นไม่ปัง ก็ต้องมาทำเองอะไรแบบนี้ลง Excel ไฟล์เองแล้วก็ใส่สูตรเองนู่นนี่นั่นเองไอ้ตรง manual อะไรแอดจะทำพลาดนะฮะ จริงแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย คะแนนผลต่างนะไม่ใช่ศูนย์ติดลบ1อะไรประมาณนี้45 46นะครับที่ยิงได้ยิงเสียอะไรประมาณนี้ สามารถรับชมได้ที่คลิปที่2นะครับ แอดใส่ cover ดนตรีสัก1นาทีน่าจะดูกันทันอยู่ แต่แอดก็มีคลิปหลักอยู่ไว้รออยู่ถ้าอย่างไรก็ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณ ทุกท่านอีกที่เข้ามารับชมนะครับเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จาก YouTube นี่แอดเอาไปทำบุญส่วนหนึ่งนะครับแอดเอาไปทำบุญจริงๆส่วนหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ